ครับ สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองห้าหกสาม ครับ วันนี้ชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้ได้มาลงเคสที่ หนึ่งเจ็ดหกหนึ่ง นะครับ เคสนี้ก็เป็นเคสที่สี่ของวันนี้แล้วเนาะ
ครับผม
ครับผมเราก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ ชุมชนศรีภูมินะครับผมนำโดยหลวงพ่อเจ้าวาดวัดบางขนายทายิการามอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ แล้วก็ท่านสขธีรเสกวัฒนมงคลนะครับ หรือพี่นิ่มนะครับผมอ่าวันนี้ทางชมรมได้นำแพมเพิร์ส มามอบให้อ่า
สุรีบวัน
คุณลุงสุรีเนาะบัววันอายุ เจ็ดสิบแปด ปีนะครับ แกป่วยต่อมลูกหมากโตนะครับ เบาหวานความดันไขมันสูง เส้นเลือดในสมองแตก ป่วยมาเจ็ดปีแล้วนะครับ ก็อ่าน่าเห็นใจนะครับ มีความจำเป็นที่ต้องใช้นะครับ ได้ประสานงานมาครับเดี๋ยวพี่นิ่มกล่าวอะไรเนี่ยครับผม
ครับผมรู้สึกมีความยินดีที่มีโอกาสได้มาเยี่ยมคุณลุงนะครับครับวันนี้ก็นำแพมเพิร์สมาฝากคุณลุงเพื่อลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนได้ครับก็ในยามโควิด สิบเก้า นี้เศรษฐกิจไม่ดีพวกเราก็ได้นำสิ่งของนี้มาเพื่อเอ่อทุ่นค่าใช้จ่ายในครัวเรือนครับครับ
คุณลุงกล่าวอะไรหน่อย
ช่วยพูดขอบคุณกล่าวขอบคุณหน่อย
ขอบพระคุณมาก
นู่ขอบคุณเขาด้วย
ครับทุกสิ่งที่ได้รับ
คุณนิ่มสสนิ่มจีรเศรษฐ์
อัน
แล้วก็
อ๋อค่ะหนูด้วยเหรอขอบ
ได้ค่ะ
พูดไปเป็น
ขอขอบคุณสสนิ่ม
ครับ
จีรเสกด้วยนะคะขอบคุณมากๆขอบคุณท่านผู้มีพระคุณทุกท่านด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันโหน
ครับสุดท้ายนี้นะครับ
พี่หนุนครับ
ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับ ที่ร่วมในทุกๆเคสนะครับ ที่พวกเราได้มาลงนะครับ พวกเราจะเป็นสะพานบุญแบบนี้ไปตลอดนะครับ ทางคุณลุงนะครับเอ่อป่วยเป็นต่อมลูกหมากแล้วก็เป็นโรคสารพัดนะครับมีภรรยาดูแลแค่คนเดียวนะครับ
ครับ
ก็จะจะมีเบอร์โทรของภรรยานะครับ คุณ ป้าแป้นนะครับ ยังไงก็
จำไว้
ฝากพี่ๆนะครับ ที่ดูคลิปนี้อยู่ครับ โทรมาให้กำลังใจหรือว่ามามามอบของนะครับ เป็นตรงนี้เป็นแพมเพิร์สไซส์ เอ็กซ์ แอล แบบสวมนะครับ ก็ยังไงก็ฝากพี่ๆช่วยดูแลกันด้วยนะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ผมครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ